สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้มาพบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้มารายงานราคายางพาราประจำวันที่ 29 พฤศจิกายน 2566 อันดับแรกมาดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ 52 บาท 20 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 10 สตางค์ราคาท้องถิ่น 49 บาท 20 สตางค์ยางแผ่นดิบคุณภาพดีวันนี้ 53 บาท 15 สตางค์ราคายังทรงตัวเหมือนเมื่อวานราคาท้องถิ่น 50 บาท 15 สตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนราคา 55 บาท 74 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 77 สตางค์ราคาท้องถิ่น 52 บาท 74 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้ 45 บาท 74 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 31 สตางค์ราคาท้องถิ่น 42 บาท 74 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 50% สดวันนี้ 22 บาท 87 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 17 สตางค์ราคาท้องถิ่น 19 บาท 87 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมงวันนี้ 25 บาท 12 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 20 สตางค์ราคาท้องถิ่น 22 บาท 12 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 65% ค้างคืน 29 บาท 70 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 18 สตางค์ราคาท้องถิ่น 26 บาท 70 สตางค์และยางเครปยางก้อนถ้วยวันนี้ 34 บาท 22 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 15 สตางค์ราคาท้องถิ่น 31 บาท 22 สตางค์นั่นเองครับอย่างไรก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับวันนี้อาจจะเป็นไข้เล็กน้อยเนาะคอไม่ค่อยดีนั่นเองครับและสุดท้ายนี้ก็ไปชมการซื้อขายยางพาราของต่างประเทศกันเลยนะครับว่าแนวโน้มจะเป็นอย่างไรนั่นเอง